สวัสดีครับนะครับ สวัสดีนะครับผม มื้อนี้ก็พามาชมพ่อพันธุ์นะครับ พ่อพันธุ์นำค่ายนะครับผม พามาชมพ่อพันธุ์นะครับผมวันนี้ ครับผม เมื่อคืนนะครับ ชมลูกของเพิ่นนะครับมื้อนี้ก็พามาชมพ่อพันธุ์นะครับผม นี่ครับพ่อพันธุ์ รูปหล่อนะครับพ่อพันธุ์ผมเจ้าสตาร์นะครับผม สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ อาจารย์ที่เขามารับชมนะครับผม ทักทายกันนะครับวันนี้นะครับ เอาพ่อพันธุ์มาให้ชมนะครับ ผมพ่อพันธุ์ ครับพ่อพันธุ์ ขนกระลนนะครับเพิ่นบินหลายนะครับ บินหลายขนลน นะครับ ขนลนใกล้จะหมดแล้วนะครับ สตาร์ เอาไว้ ข้างนอกบ่ได้นะครับ เอาไว้ข้างนอก ครับผม เอาไว้ในตะข่ายนี่โอ้บินอยู่เบิดมือนะครับผม เจ้าสตาร์นะครับ รูปหล่อนะครับผม หางก็ หลุดจะหมดแล้วนะครับ หางนะครับผม นี่นะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ เขามาทักทายกันนะครับ ช่วงแลงๆนะครับผม ช่วงหัวค่ำนะครับผม นี่นะครับคือเจ้าสตาร์นะครับผมรูปหล่อนะครับ ตอนนี้ว่าจะไปงานแข่งน้ำเพิ่นนะครับผม ว่าจะไปงานแข่งโพนทองน้ำเพิ่นนะครับ ว่าได้ไปทักทายพี่ทักทายน้องนะครับผม ก็เลยจับออกมาบำรุงจักหน่อยนะครับบำรุง โดนฝนได้สองสามมื้อนะครับ ขนก็เริ่มหล่นโอ้ยมีแต่แนวเป็น นะครับ เจ้าสตาร์นะครับผม วันนี้เห็นมาเบิ้งนะครับทักทาย สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ อาจารย์ที่เขามารับชมใหม่นะครับผม สวัสดีนะครับ สวัสดีอาจารย์ทั้งสี่ท่านนะครับผม นี่คือเจ้าสตาร์นะครับผมเจ้าสตาร์นะครับ ได้อยู่หรูก็เหมือนเพิ่นหมู่นะครับเพิ่น มื้อนี้มาพอพันธุ์มาทักทายนะครับมาพอพันธุ์มาทักทายนะครับ ทักทายพี่ทักทายน้องนะครับผม เกิดการผิดพลาดขึ้นนะครับ เสียงอหย่างน้อยเนาะ